สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ และอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ซึ่งถ้าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณอาจจะคิดว่าเอ่อไม่ตรงกับคุณเลยในคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งคิดว่า ไพ่ทาโร่เนี่ยไม่แม่น หรือว่า คิดที่จะไม่ติดตามช่องของผู้จัด เพราะว่า คราวหน้าเนี่ย ผู้จัดก็จะทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาทุกเดือน แล้วสิ่งที่ไพ่ ทาโร่ต้องการสื่อสาร แล้วก็ต้องการที่จะช่วยเหลือคนเนี่ย เอ่อ เขาจะเลือกพูดถึงคนที่กำลังมีปัญหาจริงๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปนี้เขาไม่ได้พูดถึงคุณหรือว่ารู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณ ก็แสดงว่า คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายดีไม่มีปัญหาอะไรที่เขาจะต้องเตือนต้องเตือนให้คุณระวังตัวหรืออะไรพวกนี้ ฉะนั้นก็ขอให้คุณมีสติในการรับชมและถ้าเกิดว่า มีอะไรที่มัน ในคำทำนายเนี่ยมันอาจจะเป็นไปในด้านลบคุณก็อย่าไปจิตตก แล้วก็ เพียงแต่ว่าหาวิธีรับมือป้องกันเพราะว่าสิ่งที่ร้ายๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะถ้าคุณรู้วิธี เตรียมตัวที่จะป้องกันปัญหาอันนี้ก็คือประโยชน์ของการดูไพ่ทาโร่ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนของเจ้าชะตา คุณได้ไพ่เก้าเหรียญและไพ่ประกบหน้าของคุณคุณได้ไพ่เก้าดาบ ก็เป็นสถานการณ์ที่ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องการแยกตัว ต้องการเป็นอิสระจากสถานการณ์หรือว่าผู้คนรอบข้าง แต่ก็มีบางสิ่งที่คุณเนี่ย จะต้อง รักษาหรือว่า เอ่อเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีด้วยในเวลาเดียวกัน ในเรื่องการให้และการรับ ที่ให้ลงตัว รวมถึงการที่คุณเนี่ยจะต้องรู้จัก ประเมินสถานการณ์ ประเมินคนรอบข้างแล้วก็ตัวคุณเองด้วย ว่าคุณควรจะ เอ่อปฏิบัติต่อกันยังไงควรที่จะสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง ยังไงกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เอ่อเขาจะมาเอ่อสร้างปัญหาให้กับคุณ ยกตัวอย่าง เช่นการให้และการรับที่บอกว่าต้องมีขอบเขต อันนี้คุณก็ต้องดูว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะแล้วเข้ามาขอยืมเงินคุณอย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูแล้วว่าการให้ของคุณเนี่ยอันเนี้ยมันจะเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษให้กับตัวคุณเอง แต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยถ้าใครเข้ามาในเรื่องผลประโยชน์กับคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันมีแต่จะสร้างปัญหาให้กับคุณ เพราะว่าเป็นไพ่เก้าดาบที่ประกบหน้าบวกกับไพ่หกดาบ แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญ ก็ไพ่หกดาบก็หมายถึงสถานการณ์ที่ว่า คุณอาจจะสูญเสียผลประโยชน์นะที่คุณช่วยเขาในเวลาเดียวกัน คุณก็ยังต้องมาเสียความสัมพันธ์อีก ทีนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทบทวน เพราะว่าการที่เราเนี่ยทำอะไรร่วมกับใครในช่วงเวลานี้นะ คุณก็ต้องดูอะ ว่า บางครั้งเนี่ยอย่างเช่นการลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรถ้าเกิดว่า มีเพื่อนเข้ามาชักชวนหรืออะไรพวกนี้นะต่อให้คุณมองเห็นผลประโยชน์ก็ตามแต่ว่า กรณีสำหรับใครบางคนเนี่ย การอยู่ห่างๆหรือว่า อย่าสนิทกันมากอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเอ่อ อะไรที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยนะ มันพอได้มาทำอะไรร่วมกันแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนั้น นะคุณจะได้เห็นความเอ่อ เอ่อเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเอ่อฉลาดแกมโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟ คุณรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวคุณเอง การที่จะ อยู่ห่างๆ คนประเภทนี้เนี่ยคุณก็ต้องทำนะแล้วก็อย่าไปคิดเลยไอ้เรื่องผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันจะทำให้เสียมิตรภาพ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อะต้องการสื่อสารให้กับคุณได้รู้ ทีนี้ มีบางสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนกับคุณอีกว่า ช่วงเวลาเนี้ย การที่คุณเนี่ย เป็นคนที่มีฐานะมีเงินทองนะมันก็จะเป็นสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีให้คุณแล้วก็ให้โทษกับตัวคุณเอง ทีนี้ การที่คุณ มีฐานะมีเงินทองทีนี้เวลาใครๆมีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเขาก็จะเข้ามาหาคุณเขาก็จะคาดหวังในตัวคุณ ทีนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ยากที่คุณ จะปฏิเสธ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณให้นะ บางคนเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้คืนเพราะเขาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกคุณรวยแล้วนะเพราะในไพ่เนี่ยมันมีโชว์แบบนี้สถานการณ์มันจะเป็นในรูปแบบนั้น หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย การที่ว่าคุณคิดว่า คุณมีเงินทองมีอะไรอย่างนี้แล้วคุณคุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษจากคนรอบข้าง โดยที่ว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยเห็นคุณค่าใครนะคุณจะเข้ามาทำดีก็ต่อเมื่อเวลาคุณอยากจะใช้เขาหรือว่ามองเห็นผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณ ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นการให้การรับ ก็ต้องเอ่อ ให้ให้มีความลงตัวให้มีความ balance แล้วก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณก็ไม่ชอบที่ว่าใครจะมาเอาเปรียบคุณฉะนั้นคุณก็ ไม่ควรที่จะไปเอาเปรียบใครอันนี้ก็คือเอ่อในเรื่องความสัมพันธ์ที่จะ เอ่อเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณหลีกเลี่ยงได้ ปัญหาไอ้เรื่องความแตกแยกหรือว่า ความผิดใจกันเนี่ยมันก็จะไม่มี ทีนี้อย่างที่บอกอะว่า ต่อให้คุณสนิทกันแค่ไหนเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำอะไรพวกนี้คุณก็จะต้องชัดเจนแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อกัน เพราะในเหตุการณ์นี้มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ เอ่อเอาเปรียบในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วมันก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์เนี่ย ต้องแบบออกห่างกันหรือว่าผิดใจกันแล้วมันจะส่งผล ที่จะกระทบกับคุณน่ะในระยะยาวกรณีว่า เอ่อคนคนนี้เขา เป็นเพื่อนคุณแล้วก็เขามีความจริงใจแล้ว มันมีผลประโยชน์ที่คุณจะ พึงมีพึงได้อะที่ควรจะทำอะไรร่วมกันอะถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ซื่อสัตย์นะนะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ การที่เรา เห็นแก่ได้อะเห็นแก่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ ผิดใจกันแล้วก็ไอความสัมพันธ์การพึ่งพาการคาดหวังจากกันเนี่ย มันก็จะเริ่มหมดลงอันนี้ก็ คุณก็ต้องระวังด้วยบางทีเขาอาจจะเข้ามาทำแบบนี้กับคุณก็ได้แล้วเป็นสถานการณ์ที่บังคับเหมือนกับว่า เอ่อทำให้คุณหนักใจอ่ะคุณปฏิเสธไป คุณก็เสียใจ หรือว่าคุณจะทำอะไรร่วมกับเขาเนี่ยคุณเอง คุณก็จะเจอปัญหาแล้วคุณก็จะเสียใจสุดท้ายก็จะเสียความสัมพันธ์ เสียมิตรภาพแล้วก็เสียผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้ร่วมกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนกับคุณ ในเรื่องความสัมพันธ์ มันไม่มีเรื่องความรักใครที่จะมาหักอกคุณหรืออะไร ไม่ใช่ คือตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ เป็นเรื่องคนใกล้ตัวที่จะเข้ามามีส่วน เอ่อ เกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนในเรื่องผลกระทบ ให้กับคุณ เอิ่ม ในด้านผลประโยชน์เงินทองอะไรพวกนี้ก็ขอให้คุณต้องระวัง ส่วนในด้าน เอ่อ ธุรกิจการลงทุน หรือว่าการที่คุณ เอ่อ มีทรัพย์สินที่ดินหรืออะไรพวกเนี้ย เอ่อ ช่วงเวลาเนี้ยคุณก็ต้องระวังคนรอบข้างที่จะเข้ามาติดต่อ หรือว่าทำประโยชน์อะไรกับคุณเนี่ย เอ่อ อาจจะเป็นพวกที่สร้างภาพ แล้วก็ไว้ใจไม่ได้นะ มันจะมีบางสิ่งที่คุณเนี่ย ควรจะต้องตรวจสอบ เอ่อ คนคนนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เอ่อ คน เอ่อ พวกนายหน้า พวกเอเจนต์บริษัทนี้ หรือว่าพวกผู้รับเหมาอะไรพวกเนี้ย คุณก็ต้องดูว่า เออ พวกนี้เขามีลายเส้นจริงไหม เอ่อ แล้วก็รีวิวผลงานอะไรของพวกเขาอ่ะเป็นยังไงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วบริษัทนี้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่า อย่างพวกเอเจนต์ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า คุณฝากให้เขาดูแลบ้าน อ่ะ คุณให้คอมมิชชั่นเขาแล้ว คุณก็ต้องดูอีกว่า อ่ะ ไอ้นู่นซ่อม ไอ้นี่เสียอะไรเงี้ย เขามาเรียกเงินเงินคุณเพิ่มเนี่ย อันเนี้ยของจริงไหม คุณก็ต้องมีคนกลาง คุณก็ต้องมีคนช่วยตรวจสอบ เพราะว่า ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีแหละการที่ว่าใครบางคนที่ เอ่อ ไม่จริงใจกับคุณนะ มองเห็นคุณเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้ คือเป็นสถานการณ์ที่อย่าไว้ใจใครทั้งหมด แต่ที่ ผู้จัดยกตัวอย่างมาไม่ได้หมายความว่าพวกเอเจนต์ทุกคนจะเป็นคนขี้โกง หรือเป็นไอ้พวก construction พวกรับเหมาก่อสร้างจะเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริง ที่บางคนเซ็นหนังสือแล้วแต่ก็หนีให้ไปฟ้องเอาเองอะไรอย่างนี้ก็มี ก็อันนี้แค่เป็นเรื่องที่ ยกตัวอย่างให้คุณต้องระวังกับ ผลประโยชน์ของคุณที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็อย่างที่บอกมันมีพลังงานของไพ่ในด้านลบ แต่ว่าถ้าคุณรู้จักหาวิธีป้องกัน คุณก็สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงที่จะ เจอไอ้ปัญหาพวกนี้ได้อะนะ ก็ขอให้คุณน่ะ มีสติทำอะไรก็ต้องมีหลักฐาน มีพยาน แล้วก็เอ่อ คุณต้องทันเล่ห์เหลี่ยมคนน่ะ แล้วไพ่เก้าดาบอ่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะเครียดนะนะ ทีนี้ก็ขอให้คุณอะ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ย ก็สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวเองแล้วก็ ทำตัวเองให้ให้เข้มแข็งอะเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นกับใครๆอีกหลายคนมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวหรอกเราก็แค่ต้องหาวิธีรับมือ ก็ขอให้คุณ โชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานแก่กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ